หมวกแล้วปีนดีขึ้นเลยฮะถอดหมวกแล้วปีนดีขึ้นเลยโค้ชครับรอบหน้าไม่ให้ใส่หมวกแล้วนะฮะ เห็นไหมพอถอดหมวกแล้วปีนดีนะฮะ โอ้โหเบรกครับเบรกมา เบรกครับมา มาตีกันแบบพอดิบพอดีฉิวเฉียดกันเสี้ยววินาทีครับ ผมไม่กับคุณฝันนะครับเสื้อแดงแรงฤทธิ์กันเลยทีเดียวนะฮะ น้องเบคนะครับจะมาปีนในเส้นทางบีครับนักกีฬาคนต่อไปครับเอกรักษ์กวนศรี ซุ่มอยู่แต่เช้าแล้ว นาเอเห็นโปคัมเบอร์ครับ หันหน้าหากรรมการให้สัญญาณ ไปครับเบรกมาแล้วเบรกมาแล้วครับโอ้โหโอ้โห ปีนแบบลายเดียวเลยครับปีนแบบลายเดียวไวกว่าครับไวกว่า ปีนเหมือนเดิม เทคนิคการปีนแบบนี้ใช้กับเวลาปีนพะองเก็บต้นตาลนะฮะ ปีนแบบลายเดียวเลยฮะ เคยเห็นคนกรีดตาลไหมฮะอ่าเขาปีนแบบนี้ฮะ พี่เอ๋มามืดจริงๆครับตอนเช้าก็ไม่มานะฮะ หายไปไหนก็ไม่รู้ฮะ